กล่องเครื่องมือช่างมาครบ ไปเป็นเพื่อนยายจุ๋มหน่อยสิป่ะ เดี๋ยวเขาก็ไม่เล่นด้วยนะ
ฮะ
ถ้าไม่ไปเป็นเพื่อนเขาเดี๋ยวเขาก็ไม่เล่นด้วยหรอก สบู่ใช้ดีเกินเลยเหรอ บอกแล้วว่าเลิศเดี๋ยวก่อน ตั้งหลักก่อน ทุกคนดูไหม ขนย้ายหมา ลูกลำไยน่ารัก อันนั้นปะ พ่อบ้าน คุณพ่อบ้านคะ คุณพ่อบ้าน
เร็วๆมาช่วยอุ้มหมาหน่อย
เดี๋ยวไปช่วยอุ้มข้ามหน่อยเร็วปะ
แค่อุ้มเนาะ
ลงตรงนี้เลยลูก
แค่อุ้มเนาะ
จ้า
ร้อนอ่ะ
สตาร์ทรถดิ พวงมาลัยหนักมากนะ
เร็วอ๋อ เดี๋ยว
โอ้ยอยาก
ขอบคุณค่ะ ตัวที่หนึ่งนะคะน้องปานนะคะ
น้องเร็วไปช่วยลุงพีทหนูไปเฝ้าหมาช่วยลุงพีทเร็ว
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
เสียงรถค่ะ มันจะมามีแบบว่าโลสลงโลสลอยคงไม่ใช่
โอ้เห็นหรือยังว่าหมามันทำอะไรอ่ะ
ทำอะไร
มันกัดกระดาษทิชชู่เต็มพื้นเลย
ใช่
เห็นแล้วเจนให้ดูแล้ว
พอพอพอเดี๋ยวมันโดดออกมาพอแล้วพอ เตี้ยไปมันโดดออกค่ะเตี้ยไป
โดดออกเหรอ
ใช่ พอพอพอ
เดี๋ยวคุณพี่ลงไปข้างหลังก็ได้นะคะ
ข้างหลังมัน
อ๋อมันมีกรง
เปิด ไม่เป็นเปิดยังไงไม่รู้
จุ๋มบอกว่าอยากจะปีนขึ้นไปจริงๆ
ปานมอง
อันนี้น้องดำนะคะตัวผู้เราจะพาน้องไปทำหมัน
พี่กองลูกพี่กองอยู่ไหนน้องเดียวจับไว้ลูก เดียวจับไว้
อันนี้พี่กองกอง
สามตัวเหรอ
สามตัว แต้มเดี๋ยววันหลังแต้มเข้าไปไปน้องเดียวไป
แล้วเดี๋ยวค่อยไปเอาไอ้นี่พี่จุ๋ม
ฮะ
แล้วตอนกลับพี่พีทวนเข้าบ้านไปเลยนะ พี่พีท
ไปกับลุงพีทน้องเดียวมาทางนี้
สรุปเราไปไม่ไปเนี่ย จุ๋ม
จ้า
พี่พีท พี่พีขา แล้วก็วนไปเอาไอ้นี่นะลำไยในบ้านนะ ฮะ วนไปเอาลำไยในบ้าน เอ็นดูพี่พีทเขาบอก
ใส่รองเท้าก่อน ลืมรองเท้าอยู่ฝั่งนี้
นี่ก็เดินเท้าเปล่าตลอด
เดี๋ยวนะคะคุณพีท
คุณพ่อลูกดกนี่แหละเขาเป็นคนแรงแรงแรงร้อนแรงเขาก็ต้องลูกดกแบบนี้แหละ สายพานทำงานหนักมาก นี่นะคะเราต้องซื้อ Mitsubishi Xpander แล้วนะคะเพราะว่า Mitsubishi Xpander เอ้ย Cross Xpander โอ๊ยจะไม่ได้โว้ย
ไปก่อน
<laughs> เพราะว่าเขาเป็นสปอนของเรา
ไปเดี๋ยว เดี๋ยวน้องเดินระวังนะ
แล้วรถมันจะยางแตกไหมนะ จะบ้า อัดกันเข้าไป อัดกันเข้าไปสุดๆ
เอาตัวหนึ่งไว้ข้างหน้าก็ได้อะ เอานี่ไว้ข้างหน้าแหละ
มาเลย
หมา3คน3สุดไหมล่ะ สุดในรุ่น พี่จุ๋มไปนั่งกับหมาข้างหลังเหรอ แล้วข้างหลังก็มีกรงนะ จะบ้า แล้วถ้ารถดับอ่ะคุณนะแล้วดู <laughs> แล้วพวงมาลัยหนักมากเพราะมันเป็นรถเก่า เขาบอกโอเคโอ้ แก อุ้ยแล้วซุนแสบตาแก ไม่ใช่ฉันส่งคนอื่นไปสู้ชีวิตฉันเองก็สู้ชีวิตแกดู คุณแสบตาน้ำหูน้ำตาไหลไปหมดแล้วเนี่ย ตลกเกินคุณนะ คือไม่มีชั่ว แล้วทำไมร้องไห้ทำไมอ่ะซึ้ง จัด เสียงรถขับไม่ไหว เอาตัวผู้ไปทำหมัน นี่ เดี๋ยวเอาลำไยมาอยู่นี่ ดัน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  ดัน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  รถเก่าใช่ซ่อมบ่อยมากรถเก่ามันเป็นแบบนี้แหละ เสียงเสริงอันนี้มัน น้องราคาเพียงแค่แบบ ตอนซื้อมาซื้อจากบิว100,000ปะ ประมาณก็เลยแบบเอาไว้มาขนหมาน่ารักดี มันแบบมันไม่เหมือนใครแต่มันซ่อมบ่อยมาก บ้านหมาเปิดแอร์ไหมคะเปิดค่ะ เปิดแอร์แล้วก็มันเชื่อมกับแมวแล้วเดี๋ยวค่อยเอาสฟิงค์ไปทำหมัน กับตากลม ห้องน้ำเดี๋ยววันนี้เราจะไปซื้อเครื่องทำน้ำอุ่นเมื่อคืนสนุก รถเก่าคลาสสิกดีใช่ฉันชอบ ฉันว่ามันคลาสสิกดีถึงมันจะแบบชอบไปเสียกลางทางก็ตาม พี่พีทกลับกี่โมง ฉันกลับกับพี่พีทหรือว่า ฉันจะอยู่นี่ดี พี่พีทยังไม่อาบน้ำค่ะ ยังไม่อาบน้ำ แต่ว่าพรุ่งนี้ก็ต้องไปทำงานอีกอะ คิดก่อน หรือว่าจะขับรถไปอีกคันหนึ่งวันนี้ พรุ่งนี้ก็จะได้ขับรถไปทำงานเองแต่ว่าเข้าเมืองอยู่นะ อยากอะไรนะอยากลองเริ่มไลฟ์ทำไงถึงจะมีคนคุย ต้องค่อยๆอ่ะ แต่ว่ามันอาจจะยากหน่อยแต่ว่าต้องทำสม่ำเสมอ เพราะว่าเคยได้ยินเขาบอกว่าถ้าไม่ทำสม่ำเสมอ TikTok มันจะบอกไอ้นี่ด้วยมันจะบอกว่า มันจะคิดว่ามันล้างถ้าเกิดทำแล้วก็หยุดนานแล้วก็ทำอะไรเงี้ย แล้วฉันต้องหอบเครื่องสำอางมาแต่งนี่แกนึกออกปะ เพราะทิ้งเขาอยู่คนเดียวขนาดไปตั้งนานนะกลับมาเขายังไม่อาบน้ำเลย ฝ่าไปไหนอะแม่ เจอละ น้ำตาไหลอะ พรุ่งนี้หยุดชดเชย อ๋อเออพรุ่งนี้เขาไปกับพี่กับเขานี่ว่ะ เออใช่ใช่ นี่ก็วันหยุด ถ้าเราได้เสียงแอดมาก็คือให้รู้เนอะว่ารถกลับมา หาย